มากินมันเผาที่ถ้ำนาคารับประกันนะครับผมว่าจะอร่อยมาก
แล้ว แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นข้าวจี่นะครับผมที่ไปทานที่ขอนแก่นนะครับผมที่ว่าอร่อยมาเจอถ้ำนาคาตอนเที่ยงนะครับผมแซ่บคือเก่าครับผม
มันสิเป็นจังใด
โอ้ยมันยังแซ่บครับผมแห้งช่วง
มันแซ่บเพราะหยัง
หิวเข่าครับ
โอ้โห คุณ
อย่างมันเนาะอย่างมันเผาที่ถ้ำนาคานี้ช่วงนี้จะไม่มีนะครับผมจะมีแค่ช่วงหน้าหนาวนะครับผมก็จะมีมันเผาที่อร่อยมากที่นี่ยอมรับเลยนักเที่ยวทุกคนมาจะมาถามหาว่ามันเผามีไหมแต่ถ้าใครจะกินมันเผาในช่วงหน้าหนาวที่ถ้ำนาคาผมขอแนะนำว่าให้นักท่องเที่ยวเนาะครับผมมาแต่เช้ามาสายๆไม่ทันนะครับผมมันเบิดก่อน
เขาเจ้ากินหมดก่อนแม่นบ่
เจอเลยของถ้ำนาคานะครับผม
ที่สุดจริงๆ ยินดีที่ได้มาเจอน้องวันนี้ นี่ถ้าใครไม่ทราบนะคะ อันนี้คือคนที่ทำบันไดนะคะที่จะขึ้นมาถ้ำนาคาเนี่ยนี่ของแท้เลย
ของแท้แล้วครับ
ที่สุดเลยขอทราบชื่อได้ไหมอ่ะ
ผมชื่อนายธีรชนสุรัตน์ครับชื่อเล่นชื่อแดงครับผมเป็นผู้นำเที่ยวถ้ำนาคานะครับผม
แล้วก็เป็นนายช่างที่ทำบันไดให้พวกเราขึ้นมาได้เดินขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะ
ส่วนหนึ่งนะครับผมที่คอยทำกับเพื่อนพี่ๆ